Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับคริปโตกันอีกแล้วนะครับช่วงตลาดที่ผ่านมานะมันก็มีความแดงๆลงมานะครับจังหวะนี้จะมีการเขียวขึ้นมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือว่ามันก็เป็นการสลับกันเนาะมันจะมีอะไรแดงไปตลอดแล้วก็จะมีอะไรเขียวไปเสมอมันก็ไม่มีถูกไหมครับเจ้าตัว TEL นะครับก็ 20% นะที่บวกมาเจ้าตัว SCRK ก็ 18% นะครับแล้วก็ DCR ก็ 22% Dash ครับ 13 นะครับแล้วก็ AERO นะครับก็6นะครับหลายตัวบวกนะครับแล้วก็ BTC Cash ก็บวกนะครับแต่ว่ามีในส่วนตัวที่เป็นเหรียญหลักๆที่คนนักนิยมกันเนี่ยก็คือยังไม่บวกนะก็คือ XRP นะครับ ADA นะครับแล้วก็ Solana นะครับ Litecoin อะไรพวกนี้ยังไม่ทันบวกครับแต่ว่ากำลังจะบวกแล้วนะครับเริ่มมีการติดลบนะครับในส่วนของตัวเลขที่มันน้อยลงก็อย่างเช่น 0.5 0.1 อะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ว่าน่าจะมีการพลิกกลับขึ้นไปเขียวนะครับก็อย่างที่เช่นเคยนะครับหลายๆคนก็บอกว่าจงกล้าในวันที่อื่นเขากลัว และก็จงกลัวในวันที่อื่นเขากล้านะครับแต่ก็บางครั้งบางทีนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลงมาสุดแค่ไหนเนาะบางคนก็เอ๊ะสุดหรือยังนะหรือยังไม่สุดเอ๊ะสุดหรือยังนะบางทีก็พลาดโอกาสจังหวะในการซื้อไปนะครับอ่ะก็ถือว่านะตอนนี้หุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum ETF นะครับก็มีการไหลเข้านะครับแล้วก็มีการไหลออกไปอยู่ที่ประมาณนี้ ตอนนี้ BTC นะครับก็มีการไหลออกไปอยู่ที่ 3.78 ก็แสดงว่านะครับไหลออกไปมากกว่า Ethereum เพราะว่า Ethereum เนี่ยมีการไหลออกไปเพียงแค่ 0.92 นั่นแสดงหมายความว่าตอนนี้ Altcoin Season หรือว่าในส่วนของตัว Altcoin พวกนี้ทำได้ดีกว่าเพราะ Ethereum เนี่ยมันเป็นตัวนำของ Altcoin เนาะอ่ะทีนี้ครับเราไปดูพี่ใหญ่ Michael Saylor ครับก็ไหลออกไปเหมือนกันนะประมาณสัก 4.22 นะ และอย่างเช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้เจอข่าวหรือว่าได้เจออะไรที่ทำให้ตลาดมันแดงเนาะหรือว่าทำให้ตลาดมันมีความกลัวเนี่ยคือบางทีเราดูข่าวก็มันอาจที่จะไม่ตรงนะครับเพราะว่ามันเป็นการปั่นกระแสข่าวหรืออย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่เราให้ดูว่า BlackRock มีการโอนเงินไป Coinbase เนี้ยก็คือเขาเป็นแค่โอนการโอนไปจัดการเฉยๆนะครับไม่ได้โอนไปเพื่อที่จะขายอะไรแบบนี้นะก็แต่ว่าคนมันก็กลัวไปแล้วก็ความกลัวลงมาที่ระดับที่ 16 15 ประมาณนี้แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามาดูข้อมูลจริงเนี่ยตอนนี้เจ้าตัว Mentor Mill เนาะก็กำลังซื้อคือซื้อในจุดที่ dip เลยนะสำหรับเจ้าตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะก็คือแบบซื้อเยอะมากจริงๆครับคือเป็นจำนวนเงินที่แบบสามารถทำให้นะไม่เกิดคนที่แทง short เนี่ยถูกชำระบัญชีได้เลยเราดูข้อมูลจากตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมครับว่ามันมีการซื้อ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 เข้ามาคือมีความแดงคือมีความเขียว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 นะครับก็แสดงว่าเขาซื้อในจุดที่มัน dip ลงมาเนาะซึ่งข้อมูลในเครือข่ายแบบนี้ในบล็อกเชนเนี่ยครับมันจะไม่มีทางโกหกได้เนาะว่าเอ้ยตัวนี้ซื้อนะตัวนี้ขายนะมันไม่สามารถมีโกหกได้เหมือนข่าวเนาะข่าวบางทีอาจที่จะพาดหัวข่าวขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับบางคนก็ไม่ได้เข้าไปดูอาจที่จะหลงกลไปกับตลาดก็ได้แล้วก็ เช้าวันนี้เองครับก็จะมีข่าวดีที่มาสนับสนุนแต่ว่ายังไม่ได้เป็นทางการนะเพราะว่าทำเนียบขาวเนี่ยเขาก็กล่าวว่านะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะสนับสนุนการยกเว้นภาษีสำหรับธุรกรรม Bitcoin แล้วก็คริปโตขนาดเล็ก อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสัญญาณที่ดีนะจริงแล้วของฝั่งยุโรปเนี่ยกำลังมีเหมือนกันแต่ไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะมีแล้วนะอเมริกากำลังที่จะมานะครับอ่ะถ้าเกิดว่าขนาดเล็กเนี่ยมันมาได้นะมันก็จะทำให้คนเนี่ยที่แบบสามารถที่จะซื้อ Bitcoin ซื้อคริปโตอื่นๆได้เนี่ยที่มันประหยัดขึ้นอะไรแบบนี้ขึ้นนะซึ่งกลุ่มคนที่มีขนาดเล็กเนี่ยไม่ใช่ว่าเงินเขาไม่มากนะครับถ้าเกิดรวมกันเยอะๆเนี่ยมันก็สามารถเท่ากับปลาวาฬได้เลยเหมือนกันถูกไหมปลาวาฬอย่างเช่น BlackRock เนี่ยอาจที่จะ 500 ล้านพันล้านนี้ถูกไหมครับแต่กลุ่มเล็กเนี่ยในอเมริกาเนี่ยอาจจะมีคนลงสัก 3,000 5,000 ดอลลาร์ 1ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบนั้นอยู่ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวราคา Bitcoin ที่อาจจะสร้างจุดสูงสุดใหม่นะครับอาจที่จะข้ามวัฏจักร 4 ปีไปก็ได้ ซึ่งตัวนี้ครับผมจะให้ดูคือราคา Bitcoin ตอนที่เราคาดการไว้คือผมคาดการตามวัฏจักร 4 ปีทุกๆ ครั้งที่มันมีการเกิดขึ้นของ halving แล้วก็มีการเกิดขึ้นของตลาดหมีแล้วก็ตลาดกระทิงเนาะซึ่งเราก็คาดการไว้ว่า 125,000 ประมาณนี้ถูกไหมครับทีนี้ครับวัฏจักรนี้อาจจะถูกทำลายก็ได้เพราะถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูปี 2014 2017 2021 นะเด็กแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่านะครับเจ้าตัว Bitcoin มันสามารถที่จะข้ามจุด death cross ตรงนี้ออกไปได้นะแสดงว่ามันทำจุดสูงสุดใหม่ปุ๊บแสดงว่าวัฏจักร 4 ปีถูกทำลายแล้ว แล้วคงที่จะไม่สามารถนะที่จะคาดการณ์ได้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะมันก็ต้องรอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกรอบนึงอ่ะอย่างเช่น ยกตัวอย่างฝั่งนี้เห็นไหมครับว่าทันทีที่มันเกิดนะครับในส่วนตัวการ cross ลงมาแบบนี้นะครับมันคือการไดจงขาลงตรงวงกลมสีแดงๆที่เขาให้วงถูกไหมอ่ะตรงนี้แล้วก็มันก็จะลงมาแบบนี้นี่คือตลาด หมีทั้งต่อมาเห็นวงกลมสีแดงตรงนี้เหมือนกันครับพอมัน cross กันปุ๊บมันลงมานี่อันนี้คือตลาดหมีแล้วนี่เหมือนกันครับ cross ลงมาครับตอนนี้คือตลาดหมีแล้วแล้วก็ค่อยไปเป็นเริ่มวัฏจักรกระทิงใหม่เนาะซึ่งตัวนี้เหมือนกันครับมันกำลังจะ cross ไม่รู้จะ cross หรือเปล่านะถ้ามันไม่ cross มันกลับขึ้นไปแสดงว่ายังไปได้อีกดออยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามัน cross นะครับแล้วมันดันทะลึ่งกลับขึ้นไปแบบนี้วัฏจักร 4 ปีก็คือถูกทำลายออกไปนั่นแสดงว่า Bitcoin อาจที่จะนะไม่สามารถใช้วัฏจักร 4 ปีได้ทีนี้มันจะขึ้นก็สามารถขึ้นได้มากกว่าตลาดหมีตลาดกระทิงเนาะคืออาจจะเป็นกระทิงแล้วกระทิง double กระทิงอะไรแบบนี้อีกก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบคิดเผื่อตัวเองขนาดนั้นถูกไหมครับเราก็คิดตามวัฏจักร 4 ปี standard สมมติว่าเราตั้งไว้ standard ว่าวัฏจักร 4 ปีขึ้นประมาณเท่านี้นะครับกี่เท่า 1 เท่า 2 เท่า แล้วถ้าเกิดว่ามันถึงรอบแล้วเราก็จะไม่เจ็บปวดจากสิ่งที่เราคาดการไว้เพราะเราคาดการตามข้อมูลที่เรามีถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสูงมากกว่านั้นก็แสดงเอ้ยกำไรเราได้เราโอเคเรา happy อะไรแบบนี้นะ และตัวที่สนับสนุนอีกครับว่าราคา Bitcoin อาจที่จะไปอันนี้มาจาก Gemini เนาะก็ RSI นะครับรายวันของเจ้าตัว Bitcoin ก็เข้าสู่ระดับ Oversold แล้วนะ ถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาเลยนะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราดูที่ Oversold นะครับหลังจากนั้นเนี่ยราคา Bitcoin มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ 60%แล้วก็ all time high ในเดือนถัดมาเนาะเราดูสังเกตตรงนี้ครับพอทันทีที่มันเกิด oversold ตรงสีเหลืองๆกลมๆนี้มันก็จะขึ้นมา all time high แบบนี้นะก็คือจุดนี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็ oversold เหมือนกัน รอบนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่านะ อันนี้เราก็ไม่ทราบแต่ว่าเราภาวนาให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ขอให้วัฏจักร 4 ปีเนี่ยมันก็ยังไปต่อได้ แต่ว่าขอให้มันเป็นแบบ double เนาะคือแบบขึ้นไปได้อีกประมาณสัก 150,000 200,000 แบบนี้อ่ะก็โอเค happy นะ แล้วก็นะครับหลังจากที่มหาเศรษฐีบารอนนะเพิ่งพูดทางสตาร์ไทยไลฟ์สดนะของ CNBC กล่าวว่าเขากำลังซื้อ Bitcoin เพื่อต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้อนะครับตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามันอาจที่กำลังได้ผลเพราะว่าราคาเหรียญกำลังกลับขึ้นมาเนาะกำลังทยอยกันเลยพี่ใหญ่ Michael Saylor นะครับที่ก่อนหน้านี้เจอข่าวลือว่านะครับได้ขาย Bitcoin ออกไปนะตอนนี้เขาก็ออกมาตอกย้ำครับว่าตอนนี้ MicroStrategy นะครับกำลังซื้อ Bitcoin ในทุกวันในสัปดาห์นี้นะก็ถือว่าแหมนะครับคือแบบแหมขอข่าวลือมาแบบนี้ฉันจัดให้เลยนะก็ซื้อเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากนี้พี่ใหญ่จะมีการจัดเข้ามาเพิ่มอีกเท่าไหร่นะแล้วก็ JPMorgan ครับก็ได้มีการกล่าวว่าราคา Bitcoin มีแนวรับที่แข็งแกร่งที่ระดับ 94,000 ดอลลาร์เนาะและยังมองว่าแนวโน้มที่จะมีการเคลื่อนตัวไปที่ระดับนะ 170,000 ดอลลาร์เนี่ยก็มีอยู่ข้างหน้าเหมือนกันซึ่ง JPMorgan เขากล่าวแบบนี้ครับไม่ได้หมายความว่าเขาถอดใจเขาบอกว่าต่อให้มันลงเนี่ยมันก็ลงมานะครับและมีแนวรับที่แข็งแกร่งที่ 94,000 เนาะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันสามารถที่จะยืนหยัดได้มันก็จะไปที่ 170,000 อะไรแบบนั้นก็แสดงว่าเขาก็ยังมีความเชื่อมั่นอยู่นะแต่ว่าบางคนก็ไม่อยากให้มันลงไปถึง 94,000 เนอะเพราะว่าแหมรู้สึกเสียวไส้เหลือเกินกว่าจะขึ้นมาได้แต่บางคนก็รู้สึก happy ดีใจนะแทบจะจุดพลุฉลองเพราะว่ารอช้อนรอเก็บอะไรแบบนั้นอ่ะก็ถือว่าไม่รู้ครับว่าทิศทางมันจะไปทางไหนก็หนึ่งเหตุการณ์มี2ความคิดเห็นของความรู้สึกเนาะขึ้นไปบางคนก็ดีใจแต่บางคนก็เสียใจที่ไม่ได้เก็บลงมาบางคนก็ดีใจแต่บางคนก็เสียใจที่มันลงอะไรแบบนี้นะเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันถูกใจใครได้ตลอดทั้งหมดอยู่แล้วตลาดมีความผันผวนอยู่ว่าเราจะอยู่กับมันได้นานแค่ไหนและเราเนี่ยจะปรับตัวให้เข้ากับมันยังไง DCA เก็บไว้ถือไว้ยาวรอเกษียณถือว่าเป็นหนทางออกที่ดีหรือว่าจะเก็บเทรดนะครับตามรอบตาม cycle แบบว่าซื้อปีนี้ขายปีหน้าอะไรแบบนั้นก็ถือว่าใช้ได้หรือจะซื้อเป็นแบบเดือนนี้เดือนหน้าขายอะไรแบบนั้นก็ดูในส่วนตัว Bitcoin Monthly Return แล้วก็เปรียบเทียบดูว่าเดือนนี้มีโอกาสขึ้นมากแค่ไหนเดือนนี้มีโอกาสลงมากเท่าไหร่ประมาณนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้แต่คิดว่านะครับการซื้อการเทรดเนี่ยอาจที่จะไม่เหมาะนะสำหรับคนที่เนี่ยไม่ได้ดูกราฟเนาะเพราะบางครั้งบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูกราฟและไม่ตามข่าวอาจที่จะพลาดนะเพราะว่าแค่โดนัลด์ทรัมป์นะครับลุกขึ้นมาหยิบไมค์พูดอะไรออกไปนะครับราคาก็พร้อมที่จะร่วงพร้อมที่จะขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็นะครับมีการคาดการณ์เอาไว้ครับว่าราคา Bitcoin จะลดลงเหลือประมาณสักนะครับ 87,000 ดอลลาร์ในปีนี้โดยอิงจากข้อมูลล่าสุดของจากตัว Kalshi เนาะก็ อันนี้คือเป็นการทำนายราคานะครับถ้าเกิดว่าลดลงขนาดนั้นก็โอ้โหก็คือฉีกหน้า JP Morgan ไปเลยนะแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นหรอกครับในช่วงนี้นะไม่ใช่ช่วงตลาดหมีนะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงตลาดกระทิงอาจที่จะย่อลงมาแล้วขึ้นไปแล้วก็นะถ้าเกิดว่ามันลดลงไปหลังจากนี้คือพ้นปีนี้เนี่ยเข้าสู่ตลาดหมีเนี่ยอาจที่จะไปถึงขนาดนั้นได้เนาะเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกราฟอีกทีหนึ่งครับว่าจังหวะรอบของ4ปีถึงว่า4ปีจะ all time high ลงมามันจะลงมาประมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูนั้นเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า all time high ของมันคือจุดไหนนะเราก็ยังไม่ได้พูดถึงแต่ว่าก่อนที่เราพูดว่า 125,000 เนี่ยพอเรารู้จุดต่ำสุดถูกไหมแต่เนี้ยจุดสูงสุดเรายังไม่รู้นะว่าจุดนี้ จะเป็นจุดสูงสุดแล้วไหมหรือยังไม่เป็นถ้าเกิดยังไม่เป็นอาจจะมีอีก top หนึ่งก็ได้แล้วค่อยไปวัดจากจุดนั้นมานะ และในช่วงที่ผ่านมานะครับลูกค้าของ BlackRock ก็ได้ขาย Bitcoin ออกไปประมาณสัก 473 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะก็ถือว่าเป็นเงินไหลออกมากเลยนะ แต่ว่าก็กำลังมีทยอยทยอยกลับเข้ามานะครับแน่นอนครับ เพราะว่าคนเรานะมันก็ต้องมีการทำกำไรอยู่แล้วจุดไหมครับโดยเฉพาะในส่วนตัว BlackRock เขาเป็นมหากาพย์ในการจัดการอยู่แล้วเป็นแบบเจ้าตลาดเนาะจัดการข้อมูลแล้วก็จัดการในส่วนตัวความภาวะข่าวแล้วก็ตลาดได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การที่ลูกค้าของเขาจะทำกำไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็เหมือนกับเราเนี่ยครับที่ซื้อมานะครับเราก็ต้องการได้กำไรถูกไหมจะบังคับไม่ให้เขาขายเพื่อไม่เอากำไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมแต่ว่าเขาจะพอใจขายนะจุดจุดไหน หรือจุดนั้นเนี่ยพอเราดูแล้วว่ากำลังมีออเดอร์หรือว่ากำลังมีเหตุการณ์ที่มีการกระจุกตัวกันในการขายเราอาจจะขายออกพร้อมเขาก็ได้ ติดตามข้อมูลจาก Arkham ครับว่าตอนนี้มีการขายหรือมีการซื้อนะครับมันก็สามารถติดตามได้แบบเรียลไทม์แบบนาทีเนาะอุ้ยชั่วโมงนี้เริ่มมีการขายเยอะแล้วหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเราออกบ้างดีกว่าเฮ้ยชั่วโมงนี้มีการซื้อเข้าประมาณนี้หรือว่าจะมันเกิดอะไรขึ้นเราก็อาจจะเข้าไปอะไรแบบนั้น ก่อนหน้านี้เรามีพูดถึงในส่วนตัวรัสเซมเบิร์กถูกไหมครับที่เอากองทุนของตัวเองเนี่ยเข้ามาซื้อถือ Bitcoin เนาะตอนนี้กองทุนความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เหมือนกันครับเขาก็มีการ เปิดรับนะครับ Bitcoin นะครับคือพวกเขาเนี่ยได้มีการซื้อเข้ามาไว้ในคลังอะไรแบบนี้คือว่าเป็นการเปิดรับคริปโตหรือว่าเป็นการซื้อเข้ามาเองครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพวกเขามีการถืออยู่ที่ประมาณสักนะที่ถือหุ้นนะของ Bitcoin อยู่ที่ประมาณสัก 7.9 ล้านหุ้นเนาะหรือประมาณสัก 517 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะมาเริ่มทยอยทยอยเข้ามานะครับอันนี้เราได้เห็นข่าวที่เป็นแบบจริงๆจังที่แบบว่าออกมาเป็นทางการก็คือ 2 ตัวหลักๆก็คือ รัสเซมเบิร์กนะครับแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนาะ แล้วก็ฮาวาร์ดก็ได้ซื้อประมาณสัก 326 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในส่วนตัวหุ้นของเจ้าตัว BlackRock ที่ทำเกี่ยวกับเจ้าตัว Bitcoin แล้วก็ในไตรมาสที่3เนาะปัจจุบันนะครับในส่วนของตัว Harvard ก็ได้มีการถือหุ้นของ BlackRock ที่เป็น ETF ของ Bitcoin เนี่ยก็ 442.8 ล้านดอลลาร์นะครับทยอยเข้ามาเลยนะแต่เราก็ไม่เสิร์ฟความกาวอย่างเดียวครับ เราจะมีสลับข่าวกาวบ้าง ข่าวที่เป็นไม่ดีบ้างนะครับ ข่าวร้ายบ้าง หรือข่าวที่ต้องเฝ้าระวังบ้างนะครับ อย่างเช่นรูปแบบของกราฟอย่างที่ให้ดูตัวเมื่อกี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่านะครับล่าสุดเราย้อนกลับไปมองในปี 2021 เนาะ Black Friday ในปี 2021 นะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของการเกิดเจ้าตัว Double Top เนาะ Black Friday ถัดมานะครับ Bitcoin อยู่ตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกาก็ไม่รู้ครับว่ามันจะไปยังไงบ้างนะมันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะคือเกิดขึ้นอะไรให้เราขึ้นไปสูงๆ แล้วก็ถึง Black Friday แล้วก็จบหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าเราดูถูกไหมครับ อันนี้คือลากเส้นของเขานี่คือจุดที่เขามาถึงเนาะ อันนี้ก็คือลากมาเหมือนกัน สิ่งเดียวนะครับที่เราภาวนาให้ตอนนี้คือให้มันมีการขึ้นไป all time high อีกรอบนึงนะ แล้วก็150,000นะครับ200,000อะไรแบบนั้นนะ ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ แต่ก็ภาวนาว่าให้ถึงแบบนั้นนะครับ เรานำข้อมูลมาฝากกัน2แง่2มุมที่เหลือก็พิจารณานะครับตามความเหมาะสมแล้วก็ตามขนาดของตัวเองใครถือยาวก็เก็บยาวๆครับใครเล่น short เล่น long ก็ดูข่าวดูกระแสไปนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ